แจกเลยครับเดินแจกได้เลยครับเราเดินแจก ทางลอยอังคารที่ไหนครับเอาโกดมานี่เลยครับโกดที่จะใส่มานี่
ขวดที่จะใส่ขวดที่จะใส่
น้ำอบไทยมาดอกไม้ที่โรยมา
ขวดเราอยู่ไหนลูก
อะไร
นะ
แม่ น้ำอบ อ่าไหว้บอกน้ำอบไทยพรมครับเอาดอกไม้โรย
ดอกไม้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 อยู่ที่ไหน
ไม่ อ่าธูปที่เหลือขึ้นมาครับธูปที่เหลือขึ้นมา
ให้แม่ให้แม่ไม่ต้อง ดอกไม้ทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกอย่าง
แม่
ครับเปิดฝาแล้วโรยครับโรยในพิธีที่เหลือไปลอยในน้ำ มีแค่นี้เองครับ
แม่ช่วยเรา ดอกรักลูกดอกรักใส่เลยดอกรักใส่ลูกดอกรัก
เปิดผลน้ำอบพรมมาน้ำอบพรมได้เลยจ้ะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้ด้วยเหรอ
อ่าอันนี้เดี๋ยวผมผมน้ำอบครับอันนี้ผมน้ำอบผมเปิดฝา ศีรษะนะนี่ศีรษะแขนลำตัวขาครับ
น้ำอบคือสองอันน้ำอบหอมหอมนั่นเลยนะอันนี้น้ำอบนี่น้ำอบหอมหอมเปิดเลย
ได้เลย ใครมีเศษเหรียญวางลงไปครับเป็นค่าเดินทางของคุณแม่ เหรียญเงินเหรียญทองวางลงไป
นั่นน่ะพยายามหาสีทอง
เออเอาไปแล้วนะ
เอาอยู่ไหม เอาอยู่ไหม
แล้วแต่เราอะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่
เราทำไมต้องใส่
เอาเหรียญเหรอ
เอาเหรียญไม่เอาเหรียญ ไม่เอาเหรียญ
สีแดงครับที่เราก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่ยืมแล้วไม่ยืม เอาเจอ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 
เอาเอาไปลอยอ่ะ
แบงค์ออกแม่แบงค์ออก เอาแบงค์ออกไม่หมด
ไม่เป็นไรหรอกเขาโรยไปเนี่ยเขาก็ ใส่ไปแล้ว ไม่เป็นไร
เอาแค่เป็นพิธีพอครับเดี๋ยวเราไปลอยในน้ำต่อ เดี๋ยวเราจะไปยืนฝั่งนี้แหละเดี๋ยวพระจะยืนตรงนี้นะ เอาเลยเอาเลย
โก้เอาสิลูกโก้กัดเอาสิลูก
อย่าเยอะอย่าเยอะเดี๋ยวเราจะเก็บเก็บเชื้อรา อย่าเยอะอย่าเยอะนิดเดียวพอนะ
พอแล้วพอแล้วไม่โรยแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้เป็นเชื้อรามันจะไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวยืนด้านนี้ทั้งหมดนะครับ เตรียมซองถวายพระไว้สี่ซองนะครับ
ผมเราอะทำไมมันมัน
ลงมาทำ
เออ
จุดธูปแล้วจุดธูป
ไม่เป็นไรดีๆลูกเอ้ยชีวิตเราเองนะตัวเองตัวเราเองบุคลิกภาพเราเอง
ขอโทษกันกันไม่เป็นไรก็กันกัน
ครับเดี๋ยวยืนด้านนู้นนี่
พ่อมานี่
ลูกชายยกพานสายสิญจน์ถวายพระครับลูกชาย
พ่อพ่อปู่ไอ้พ่อปู่วัด
พนมมือทุกคนนะตั้งใจนะครับ
อาทิจา
สังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอปาทิตวานิรุจันติเตสังอุปสมโมสุโข ปัจยังกายโยปัตวิงอธิเสสติโยโตอเปตวิญญาโนนิรตังวกริงกนัง
ครับรับปิโตถวายพระพร้อมซองปัจจัยครับ ช่วยกันเลยครับทุกคนเลยครับ
ใช่
โตโต
โตชุดหนึ่ง
ดอกไม้ดอกไม้สี่ดอกดอกไม้สี่พวง
เอามาจับที่ล้อ
จ้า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 
เอา
แล้วอีกอีกเขาหนึ่งเราก็เอาลูกเอ้ย
เขาเนี่ยเขา จับมาด้วยกันเลยช่วยกันจับแล้วทุกคนทุกคน สองสวายแล้ว สองสอง
มีนะเปิดดีนะ
ช่วยกันช่วยกัน
จ้ะ
ขอบคุณมาก
เราไม่ต้อง
นี่แขนครับ แว่นตาของใช้
แว่นตาจะจับ
มีอะไรจะลง
ฮัลโหลครับ
อืมก็แค่นี้พอแล้ว เดี๋ยวนี้พวกขา
ขาหยิบหยิบด้วยขานี่ขาหยิบไปครบนะเก็บเก็บเก็บต้องเก็บไปครบแล้วที่ขา
เก็บนะเก็บครบ
หักได้หักได้
ไม่หรอก นี่เก็บไม่ได้นะ ไม่ต้องเก็บไม่ได้
พี่ต้องให้ต้องต้องขายให้แล้ว
เออขายแล้ว
แว่นตาด้วยนะ มีแว่นตาด้วย
เป็นหงายไปเลย
ตา
ฟันฟัน
เอ่อเหงือก
ฟันฟันฟันปลอมแล้วแว่นตา
หรือรอยคล้ายครับเลย
ขึ้นคอ
ฟันบน
ขึ้นคอ
ฟันบน
คือส่วนไหนถามพี่ยัง
ฟันฟันอันนี้ใส่ใส่ตอนก่อนก่อน
ถามพี่เขา
แขนครับเราเก็บเก็บได้
อะไรอะไรก็
ก็เอาไปเลยไปเลย
อะไรนะเขาเรียกอะไร
แขนแขน
ยายช่วยนู่นช่วยนี่ลูกเดี๋ยวไม่เรียก
หรือจะเอาศีรษะอ่ะศีรษะเอามา อ่า
เป็นเลี่ยมใส่
เลยเลี่ยมเลี่ยมทองหมดนะแล้วข้างหน้าจะทำเป็นล็อกเก็ตจะเป็นรูปก็ได้
เยอะไป เยอะไปใส่ใส่ใส่ตะกรุดดีกว่า
ตะกรุดดีกว่า
ใส่ตะกรุดดีกว่าไว้ห้อยตะโก้ไม่เอา
มีบางคนเอาฟันนะฟันเขี้ยวอ่ะ
แม่เขามีฟันปลอม
ฟันปลอม
อ๋อเหรอ
เหลือฟันเทียมถอดไปตั้งแต่สาวๆก็มีถุงใส่ไหม
ขอขอขอเปิดหน่อยได้ไหมครับ
ลูกอ่ะลูกอ่ะ
เขายังไม่ได้ถ่ายอ่า
ใส่ดีๆใส่ในถุงที่ไม่ที่จะไม่แตกไม่อะไรเลย
เออต้องไม่
กระถางทูบจะไปใช้ที่บ้านไหม
ไม่ถวายพระค่ะถวายพระ
ไม่ไปถวายวัด
เรียบร้อยครับ
ทุกอย่างตรงนี้ลอยหมดไม่ต้องเก็บอะไรนะครับ
เรียบร้อยครับ
ได้ได้อะใครอยากได้รูปเดียวมามามา ไม่ได้ลูกว่าต้องอยู่ตรงนั้นไปยืนได้
หนึ่งสองสาม
เดี่ยวเลยรูปเดี่ยวเลยอ่ะ
พี่พี่นาพี่นาจิจ้ะอ่าหนึ่งสอง
เออไม่สวยไม่สวยไม่ได้ค่ะ
จ้ะ อ่าหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เดี่ยวไปเป็นรูปเดี่ยว
เรียบร้อยครับ
อ่ะเอาไปรูปเดี่ยวปะ
เดี๋ยวไปแล้วอ่ะ
รูปเดี่ยวไม่เดี่ยวมีเธอตลอดเลยมีเธอ
เป็นเดี่ยว
เออ
มา
เดี๋ยวเดี่ยวใหม่ก็ได้วะ
เอาออกมาครับออกมาครับออกมาโดนแดดทั้งตัวจ้ะหนึ่งสองสาม
โอ้ ยสมบัติเยอะด้วยคนนี้
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอ้กัสผมอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ตอนเช้าได้หวีผม
เรียบร้อยครับ
ทรงนี้ตั้งแต่เมื่อคืน อ่ะให้พ่อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่หวีเราตื่นมาหู
หนึ่งสองสาม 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 ครับ หนึ่งสองสาม เงยหน้าเงยสู้สู้แดดหน่อยนะสู้แดดหน่อยหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามลืมตา หนึ่งสองสามลืมตา
อ่ะมาให้ให้ให้ลงมาคนเดียวไปลงมาคนเดียว
เอาลงดูว่าคนเดียวก่อน
หนึ่งสองสาม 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 โอเคครับ
ที่บอมเลย
เดินไม่ต้อง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
น่ารัก
หนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
เขาบอกเอ้ยเขาบอกตัวเท่ากันเลย
ได้เดี๋ยวไหมครับได้เดี๋ยวไหม
แบบกระเป๋า
น่ารัก
อ่าหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
เอาในนี้เหรอ
วางนั้นเลย
อ่ะจ้ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เต็มเต็มไปหมดแล้ว
หนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
ไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวแล้วตอนนี้ ลูกหมูคือเพลง
ก็เอาบอมเป็นคนเอาไปด้วย
ตัวขานะ ตัวยายด้วย
ตัวลูกมาก็ได้
เออเสร็จแล้วเนี่ยเราลงมาลงได้เลยนะ
จะโดนนี่หล่นแตก
ใช่ไหมแล้วก็บอมเอาไปแล้วก็อยู่กับบอมเลยนั้นนะที่ไป
อ่ะไปไปไปนั่งรถนั่งรถเข้ารถเลย
นาทีนาที
อันนี้เราต้องเอาไปด้วยใช่ไหม
เปล่า
เฮ้ย
ไหนกระถางทูบถวายวัดไปเลย
แล้วไม่แล้วตรงนู้นก็ต้อง
ลูกไม่เกี่ยวแล้วลูกอยู่ไว้รถแล้ว
เอากระถางไป
เหรอไปป่ะ
ไม่ต้องเอาไป
ไม่ต้องไป
ไม่ต้องเอาไปไม่ต้องเอาไป
เออตรงนู้นไม่ต้อง
หาทูบมาที่นี่ครับเอาอาคารขึ้นรถเลย
ใครถือ
ไปเพราะว่าจะขึ้นรถตู้อ่ะ
อ่ะ
เอาขึ้นเอาไว้ตู้เอาไว้ตู้
แล้วเลยเด็กเด็กอ่ะ ไปเจอตรงนู้นเหรอ
ไอ้ที่เอ็นไม่มา
นั่งคอยอยู่
ขอบคุณนะพี่นะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อ่ามองกล้องครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ โชคดีมีชัยเดินทางปลอดภัยครับขอฝากส่งคุณย่าด้วยครับ
ขา
ลูก
เอาลูกขึ้นรถ ไปขึ้นรถลูก
มาเข้ามากันเข้ามา
เอ่อ
โอม เอ๋ยอีนางลูกแม่นี่เอ๋ย คนดีของแม่นี่เอ๋ย เอ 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 มือไกวเปล แม่นี่จิเฮเพลงกลอง ว่าควันเอ้ยควันมาอย่าร้องไห้งอแงพี่บ้านพี่เรือนปกปักดูแล ลูกแม่หลับให้สบาย แม่จีเอาเดือนต่างตายเอาร่มไม้ต่างชายคาแม่ธรณีพระแม่ของข้าโอบกอดวิญญาณเจ้ามาจน ใหญ่ รักไม่มีขอแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามไต่ต่อย เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมปลาราปลาเจ้า อย่าลืมส่งข่าวถึงแม่บางเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเองเขาใหญ่ แนวเพลงพงไพรเสียงนกละเมอ